โอ้ย เป็นหวัด สวัสดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามบ่าย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ 23 มิถุนาบ่ค่ะ 2568 บรรยากาศบ้านยายอ่อน สามมื้อนี้แหละค่ะ ฝนตก โอ้ย ฝนตกได้ตกดี เบิ่งค่ะ หัวกะสิผ่อนลงมื้อเช้านี่ตกแฮงแฮง เบิ่ง ยายอ่อนได้นุ่งเสื้อให้ม้าตัวเดียวค่ะ ตัวหนึ่งบ่ได้นุ่งเสื้อให้เพิ่น ฝนตกหลายมื้อหลายม้าก็หนาว Hej du. Går det bra med dere? สบายดีไหมคะ Kom sen, Tore. อันนี้ก็คือเสื้อกันฝนนะคะเพื่อนๆ ต้องเสื้อกันฝนให้ม้า ตัวนี้แข็งแรง บ่ได้นุ่งให้ ตัวนี้แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงจังเลยนี่ เฮ้ย แข็งแรงจังเลย ไปค่ะ น้ำก็โอเคอยู่ Kan det der vente her? เลยค่ะ ยายอ่อนลืมเอาหัวแครอทลงมานำ ไปค่ะ ไป เข้าบ้านก่อน